สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบลล่ายังเก็บสิ่งนี้ไว้ นับถือหัวใจ เบลล่าราณียังเก็บสิ่งนี้ไว้ หลังเวียร์ ลบภาพคู่ทิ้ง หลังจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดีต่อสื่อว่าเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ใกล้จะถึงนี้ที่กรุงเทพ โดยจัดงานเล็กๆท่ามกลางครอบครัวและคนสนิท หลังแต่งแล้วอยากมีลูกทันที พร้อมบอกว่าคบกับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการ ปีกว่า รู้จักกันมานาน คบกันมาประมาณปีกว่า อายุห่างกันไม่เยอะ แต่เขาดูเด็ก งานนี้ไม่วายทำเอาชาวเน็ตสงสัยกันว่าเลิกกับอดีตแฟนสาวเบลล่าราณี ปลายปีไม่ใช่หรอ หลังจากนั้นชาวเน็ตเข้าไปส่องอินสตาแกรมของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่พบภาพคู่ที่เคยถ่ายกับเบลล่าราณีแล้ว เหลือเพียงคลิปวิดีโอที่ทั้งสองเคยไปเที่ยวไอซ์แลนด์ด้วยกัน เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เท่านั้น เขียนแคปชั่นระบุว่า ไม่ใช่ไอซ์แลนด์ทำแทนไม่ได้ เราแค่อยากให้ความทรงจำของเราเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และมันคงดีมากขึ้นไปอีก ถ้าเราได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ เรื่องราวการเดินทางนี้ไปด้วยกันกับหลายๆคน ในขณะที่ล่าสุดสดๆร้อนๆ สาม กรกฎาคม เข้าไปส่องอินสตาแกรมนางเอกสาวเบลล่า ต้องบอกว่าเบลล่ายังคงเก็บภาพคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์อดีตคนรักเก่าไว้เหมือนเดิมทุกรูป ไม่มีการลบออกแต่อย่างใด แม้หนุ่มเวียร์เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีต่อหน้าสื่อเตรียมแต่งงานกับรักครั้งใหม่ก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ